ช่วงนี้เห็นเทพมันปรากฏตัวในข่าวบ่อย นะแล้วก็ไล่คาถาให้มี คนเข้ามาชมสวนสัตว์ของเราเยอะแล้วกัน <laughs> วันนี้หลอนจริงโอเคนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เรามาทำสวนสัตว์กันต่อหลังจากที่ วิ่งเก็บนู่นสร้างนี่ทำนั่นนะครับตอนนี้เราก็มีตังอยู่ 30,000 กว่าแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปให้ 2 วันนะพอดี มี การเสียงดังขึ้นมานะครับข้างบ้านเสียงดัง ก็เลย อัดให้ไม่ได้นั่นเองนะ แหมคอยาวคิดถึงกันไหมไม่ได้เจอกันพักหนึ่งคิดถึงเราดิวิ่งดูสวนสัตว์กันก่อน มีอะไรที่พัฒนาไปบ้างครับนี่ไง EP ที่แล้วเนี่ยเราเก็บขี้ไดโนเสาร์ไปเยอะมากนะครับ เก็บเป็นจนตัวเหม็นนะ EP นี้เราก็ยังต้องเก็บเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปซื้อไดโนเสาร์จากEP ที่แล้วกันก่อนนะ เพราะว่าในไดโนเสาร์ EP ที่แล้วเนี่ยเราไม่มีตังค์จะซื้อนั่นเองนะครับ ไม่ ชิบๆเก็บขี้มาก่อน แหมมีอีกหลายอย่างเลยนะที่เราจำเป็นจะต้อง แบบทำอ่ะเนาะ โอ้คอยาววันนี้อากาศแจ่มใส สดชื่นมากเอาล่ะมาดูไดโนเสาร์ตัวที่เราค้างกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคือตัวอะไรกันนะ ซื้อซะเลย เนี่ย มาแล้วครับสเตโกซอรัสใช่ไหม ตะเกียมันใช่สเตโกซอรัสจริงๆด้วยนะครับ ไอตัวก่อนอันนี้มันชื่อไทรเซราทอปใช่ไหมตัวสองเขาอะ ตามคอนเซปต์ครับ แม่สวนสนุกเว้ยสวนสัตว์ของเราจำเป็นจะต้อง มีสองตัว ชรึมเรียบร้อย เป็นไงดู ดูหลังเขาดิขี่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยชืบบุยขี่ไม่ได้ตาแดงเถือกจ้ะ ขี่ไม่ได้นะแต่ว่าก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแล้วกันนะ เอาใจ entertain คนดูหน่อยนะเวลาที่มีคนมาดูสวนสัตว์เราอ่ะช่วยเต้นให้เขาดูหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคเราได้มาหนึ่งตัว หนึ่งตัวได้ไงหนึ่งกรงหนึ่งคอกแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่ามีอะไรให้เรา ซื้ออีกไหมอันนี้ซื้อมานั่งให้เขาก่อนนะครับจะได้มีคนมานั่งดูนะ ราคาอาจจะแรงนิดหน่อยมานั่งบ้าอะไรเนี่ย 2,900นี่ อันนี้ หินปาล์มครับราคา 3,900โหซื้อน้ำเหรอ อุ้ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ซื้อน้ำซื้อหินด้านข้าง ซื้อต้นไม้ ซื้อร้านไอศครีมแพงเกินอันนี้ ซื้อต้นปาล์ม ซื้อพืชอ๋ออันนี้มันเป็นแค่แบบแหล่งน้ำเฉยๆอะไรเงี้ยเหรอ นั่นแล้วก็ 13,000เลยเหรอ โอ้โห ร้านขายไอติมแพงมาก 13,000บ้าไปแล้วว่าแต่พอมีแหล่งน้ำมารอบๆเนี่ยทำให้ อะไร ซื้อเครื่องหมายฟันโอ้ ทำให้สวนสัตว์ของเราเนี่ยดูน่าแบบ น่าอยู่น่าเข้ามาดูมากขึ้นนะครับ มันดูมีอะไรมากขึ้นนะ ดูมีมิติ แต่ว่านี่ไงเล่าสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมหิวหรือยังอ๋อหิวกันแล้ว เดี๋ยวเรามาให้อาหารไดโนเสาร์กันก่อน ขอผักหน่อยครับ นี่ไงเล่าไทรเซราทอป อ่ะกินเข้าไป เอ้าทำไมตัวนู้นได้กินนะ ก่อนได้กินแล้วได้กินด้วยกันนะแถมให้อีกอันหนึ่ง ดูสิหิวกันหรือยังโอ้คอยาวหิวแล้วไม่รู้ว่าถ้ามันหิวแล้วเนี่ยมันจะตายไหมนะถ้าเราไม่ให้อาหารมัน ชึบเอาไป นี่ไง ให้แบบ หล่อเท่ ผมไม่ติดเฉย นี่เรากินเข้าไปเก็บขี้ด้วยอย่าเหยียบแล้วนะ นายเหยียบเรานะไม่มีอะไรได้กินนะไม่มีคนเขาให้ข้าวให้น้ำนะ <laughs> เพราะเรายังไม่มี ไอ้นี่เลยคนให้อาหารคนเก็บขี้ไดโนเสาร์ก็ยังไม่มีพันโลงอ่ะเรายังไม่มีพนักงาน ไปดูข้ออื่นๆก่อนนะครับดูว่า หิวกันหรือยังโอ้ยนี่ก็หิวแล้ว ทำความสะอาดก่อน ดีนะที่เขาไม่ให้เราอาบน้ำด้วยนะครับถ้ามีอาบน้ำไดโนเสาร์ด้วยนี่ฮาเลย นี่ล่ะ เป็นการดูแลแบบครบวงจรจัด ตรงนี้ก็หิวแล้วอ่ะ กินก่อนจับขี้จากคอกนู้นมาแล้วก็เอามือมาจับเนื้อคอกนี้ฮะแล้วก็ป้อนเข้าไป อร่อยเห็นไหม หมูก็หมดแล้วอ๋อแป๊บเดียวตังเราก็เด้งขึ้นมา จะ 30,000แล้วนะครับเราน่าจะได้ไปตกแต่ง ไอ้นี่ก่อน ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้คลองน้ำตรงนั้นน่ะ <laughs> เรียกคลองน้ำ ตรงนี้ก็หิวแล้วเหรอแป๊บหนึ่งนะไอ้เจ้ากิ้งก่าทั้งหลาย โอ้มานั่ง 6,100 แพงเกิน ตกแต่งอย่างอื่นนี่ได้เพิ่มเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่าให้มานั่งเนี่ยจะทำให้ มันมีคนดูเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ เอาผักมาป้อนก่อน อ่ะเอาไป สติโกซอรัส ไอพวกไดโนเสาร์กินพืช เอากัญชาไหม <laughs> เอาเนื้อไหม จะได้เยิ้มทั้งวันเลย มา ทีนี้เรามาตกแต่งกันต่อครับ ดูว่ามันจะขยับขยายไปถึงไหน ร้านไอศครีมใช่ไหม มาไปร้านไอศครีมเลย ว้าว ตรงนี้ก็มีไอศครีมสำหรับเด็กๆครับ รสชาติค่อนข้างดี แต่ว่าเป็นอัตโนมัติใช่ไหม อันนี้เป็นตู้หยอดนะครับ แล้วก็ตักอะไรเงี้ยเหรอ อันนี้ก็เป็นร้านขายอะไรนะ ร้านขายโพดป๊อป ข้าวโพดคั่วป๊อปคอร์นนั่นเอง แต่ว่าทำไมไม่มีไฟเลยอะครับ ทำไมมืดจัง จะมีคนมาซื้อไหมเนี่ย ซื้อแพลตฟอร์มไม้ โว้ อันนี้ก็ซื้อแพลตฟอร์มไม้ ซื้อคบเพลิง เหลือตังค์700ซื้อโลโก้ไดโนเสาร์ โอ้ว้าว เริ่มตกแต่งฮะ เริ่มมีความสวยงาม เดี๋ยวเราตั้งอีกนิดหน่อย อ่ะทำงาน เก็บคงเก็บขี้ จะได้มีตังค์นะ 4,000 ใช่ไหม เฮ้ย ขยะ <laughs> ไม่ได้ว่าคนมานะที่เป็นขยะ หมายถึงแบบเขาทิ้งขยะ นี่อย่าลืมซื้อลูกโป่งกันนะหนูๆ บอกเลยว่าสวยงามมาก ส่วนเราเนี่ยวิ่งทั้งเกมเลย 7,000 แล้ว ข้ามคืน นี่ขี้เร็วกันมากนะทุกคนบอกเลย แต่ก็ดีมันก็ได้ตังค์นะ ปรับ แต่ก็ไม่ดีตรงที่ว่าถ้ามันไม่เก็บแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ สเตโก เอาไว้ตรงนั้นก่อน เอ๊ะมีตังค์หมื่นกว่าแล้ว ไม่ตั้งชื่อหรอก ถ้าเราตั้งชื่อมันก็จะเป็นคอยาวเฉยๆ <laughs> โอ้ยทำไมหิวกันไวจังเลย หิวกันไวเกินโอเค เดี๋ยวเรามาซื้อโลโก้ไดโนเสาร์กันก่อน 4,000 รุม ให้เรานึกว่าจะอลังการ แค่นี้เหรอโลโก้ไดโนเสาร์ โอ้โห นี่เราโดนต้มมะเนี่ย ซื้อต้นปาล์ม ซื้อต้นปาล์ม หมดแล้วเหรอ อันนี้ซื้อมานั่งครับ อ่ะ มานั่ง มาให้แล้ว ให้อาหารก่อน โอ้ยหิวไวเหลือเกิน นู่นก็หิวแล้วเหรอ อุ้ย หิวกันไวมากนะ นี่เรา อ๋อ เขาหิวจริงๆด้วยนะครับ หิวหมดเลยนี่นา หิวกันทั้งคอกเลย เอาไป ไปโอ้โหให้แบบบลูทูธทุกคนบอกเลย อันนี้หิวหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวก็หิวมั้ง อันนี้ไม่หิวครับ ให้สัตว์กินเนื้อก่อนแล้วกันนะ ให้ไดโนเสาร์กินเนื้อก่อนสัตว์ที่ไหนเล่า อันนี้คืออะไรครับเนี่ย คอลเลกชันฟอสซิลของคุณอ๋อไม่มีเลย <laughs> บอกตรง เอาเนื้อเข้าไปกินนะ จะได้ตัวไวๆแข็งแรงแข็งแรง นี่ไง โอเค เหลือป้อนฝั่งนี้ เอ๊ะแล้ว เราจะต้องทำคอกไดโนเสาร์ตรงไหนได้อีกเนี่ย มันจะไม่มีแค่นี้ให้เราใช่ไหมอ๋อนี่ไงทุกคน ตรงเนี้ยมีที่ซื้อคอกไดโนเสาร์เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซื้อแถวต้นไม้ ซื้อชั้นในอาคารโว้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาคารอะไรสักอย่าง แต่ว่าเดี๋ยว EP นี้มันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับ EP ต่อไปนะกับ Roblox นะฮะแหมสวนสัตว์ไดโนเสาร์ของเราหวังว่าใน EP ต่อไปเนี่ยจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมที่มันดูน่าตื่นเต้นมากกว่านี้นะ EP นี้ขอบคุณครับทุกคน